โอ้ยหล่ออ่ะ คิดถึงเจเจลูกพี่ตุ๊กตา คิดถึงรอยยิ้มของเธอนะ baby คิดถึงรอยยิ้มของเธอนะ baby
คิดถึงรอยยิ้มของเธอนะ baby เหมือนเธอเป็นพระอาทิตย์ฉันตัวฉันเป็น the daisy ถึงเราจะห่างกันไกลแต่ฉันรับรู้ถึงความรู้สึกที่เธอมีความคิดถึงที่มีให้กันมันส่องมาถึงที่ตรงนี้
ไม่ได้เจอกันหลายเดือนแต่หัวใจยังเตือนว่าพี่รักใคร เออพี่รักหนูนะลูก ได้เรียกชื่อพี่หน่อย เจพี่รักหนูนะลูกพี่รักหนูนะลูกพี่ตุ๊กตา
เจพี่รักหนูนะลูก